ค่ะวันนี้วันที่ 3 เมษายนนะคะ 2566 นะ วันนี้นะคะมาดูกันว่าทั้ง 7 วันจะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะทำให้พวกคุณเฮงพวกคุณรวยกันบ้าง วันอาทิตย์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ส่วนคนเกิดวันจันทร์กับวันอังคาร วันนี้นะคะ ให้ซื้อเลขรหัส ATM แทนจะ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายซื้อได้เลยค่ะ ส่วนวันพุธนะคะ ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนย้ำนะคะ ที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชน ส่วนวันพฤหัสบดีให้ซื้อเลขค่าใช้จ่าย ในช่วงระยะเวลาเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายเงินไปกี่บาทได้จดกันหรือเปล่าถ้าจดหรือคำนวณคร่าวๆก็ได้ค่ะ ลองซื้อเลขค่าใช้จ่าย 2 ตัวหน้าดู ส่วนวันศุกร์นะคะ ลองซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะค่ะ เลขการเดินทางเลขการท่องเที่ยววันนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากตรงนี้นะคะ วันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเพื่อนสนิทมิตรสหายที่คุณรู้สึกสนิทสนมมากที่สุด ในวันนี้เพื่อนสนิทมิตรสหายของคุณจะให้โชคให้ลาภถ้าคลิปนี้ดีคลิปนี้เด่นอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยเดี๋ยวกำลังตอนนี้ก็พักอยู่หัวหินเดี๋ยวกำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะแวะทำบุญเอาบุญมาฝากทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ